ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะ Mommy Tee News นะคะมาแล้วนะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความคืบหน้านะคะของการจ่ายประกันตนนะคะ โดยเฉพาะม.40 นะคะ ซึ่งม.33 เขาก็เคลียร์แล้วแหละว่าเขาจะเริ่มจ่ายวันที่ 4 สิงหานะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่ามันจะจ่ายประมาณ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าสำหรับม.40 เนี่ยจะจ่ายประมาณวันที่ 20 กว่าๆซึ่งกว่าเท่าไหร่ มันก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ 10 สิงหาที่เขาจะประชุมครม.นะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็มีการขยายการสมัครและจ่ายเงินมาตรา 40 ค่ะ ก่อนหน้านี้เขากำหนดเลยว่าจะต้องภายในเดือนกรกฎาคมก็คือวันสุดท้าย 31 กรกฎาคมใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาขยายทั้งการสมัครและก็การจ่ายเงินมาตรา 40 ในงวดแรกเลยนะคะ ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 10 สิงหาคมนะคะ ฉะนั้นนะคะหากใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็สามารถไปลงทะเบียนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่ต้องอยู่ใน 13 จังหวัดนี้นะ คือกรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา ยะลา สงขลา สมุทรปราการ และสมุทรสาครนะคะ แต่ทีนี้ประเด็นหลักที่เราจะพูดกันมาในคลิปนี้คือ เรามาสรุปกันว่าแล้วเขาใช้หลักเกณฑ์อะไรสำหรับคนที่จะมาสมัครม.40 เพื่อให้ได้เงิน 5,000 เพราะมันมีประเด็นมากมายค่ะ มันมีทั้งประเด็นที่ว่าอ้าวบางคนเนี่ยทำงานอยู่ในเขต 13 จังหวัดนี่แหละ แต่ว่าภูมิลำเนาฉันเป็นคนภาคอีสานภาคใต้อะไรอย่างนี้ คนกลุ่มนี้จะได้ไหมนะคะ แต่บางคนล่ะ เป็นคนที่ไปทำงานจังหวัดอื่น แต่ฉันน่ะอยู่ในจังหวัด 13 จังหวัดที่มีพื้นที่สีแดงเข้ม แล้วกลุ่มไหนจะได้นะคะ ฟังทางนี้นะคะ เกณฑ์นี้เกณฑ์เดียวเลยที่เขาใช้นะคะว่าใครจะได้ไม่ได้คือ การคัดเลือกรับ 5,000 บาทของม.40 สำหรับใครที่สมัครนะคะ คือคุณต้องสมัครมาตรา 40 ในพื้นที่เยียวยา 13 จังหวัดเท่านั้น นะคะ ถ้าตีความหมายแบบนี้ก็คือว่า คุณจะเป็นคนที่ไหนก็ตามไม่สำคัญค่ะ แต่คุณจะต้องเป็นคนที่มาทำงานที่ 13 จังหวัด และสมัครประกันสังคมนะคะที่ 13 จังหวัดที่เขาประกาศให้ได้รับการเยียวยาเท่านั้น หากคุณไปสมัครที่อื่น คุณก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เขาใช้เกณฑ์นี้เกณฑ์เดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นหากใครที่กำลังสงสัยงงงวยอยู่ว่าฉันจะได้ฉันไม่ได้ ดูตามเกณฑ์นี้เลย คุณสมัครม.40 ที่ 13 จังหวัดนี้หรือไม่นะคะ แล้วถ้าหากยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจนะคะ ไปเช็คที่เว็บไซต์ประกันสังคมเลยนะคะ .go.th นะคะเขาก็จะให้เราไปเช็คสิทธิ์เลยว่าเราได้หรือไม่ค่ะ ถ้าหากมีความคืบหน้ายังไงนะคะ เดี๋ยว Mommy Teenews จะนำมาแจ้งข่าวก่อนใครเลยนะคะ หากมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย ขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเพจสวัสดิการทันข่าวด้วยค่ะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะ ในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกิน หากใครนะคะสนใจนะคะ อยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิง ad ยังไงนะคะ จะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะ ที่มีคอร์สดีๆ ที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะ เป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะ เพียงคอร์สละ 98 บาทนะคะ สอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะ จะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ ในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจ หรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆ แบบนี้ค่ะ